เรากำลังไปที่เป้าหมาย ทุกคนเตรียมพร้อม เป้าหมายมีอาวุธครบมือ ภารกิจช่วยตัวประกันออกมาอย่างปลอดภัย
ไปดื้อๆไม่กลัวตาย คิดว่าตัวเองไม่ตายแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอวะ นี่มันระเบิด จี พี สองห้าศูนย์นี่
รู้ได้ไงอ่ะ
ระเบิดทำลายล้างฝูงแบบเนี้ย ไม่ใช่แค่โรงงานนะที่หายไป หายไปทั้งอำเภอ
เสียแผนหมดละ ตามน้ำเป็นมิเนี่ย
อ๋อ
ถ้าพ่อมันไม่ทำตามข้อตกลง ก็ระเบิดมันทิ้งซะ
อยากตายเป็นผีเฝ้าที่นี่หรือไง ไป
อ๋อ นึกออกแล้ว
โถไอ้พวกนักการเมืองมันเชื่อใจได้ที่ไหนพี่ เห็นแก่ตัวทุกคน พวกแม่งอะนะเหี้ยกว่าพวกเราอีก
แต่ไม่ใช่พ่อผม
พ่อมึงอะตัวดี พวกกูถึงได้ลำบากแบบนี้ไง โจรเต็มบ้านเต็มเมือง